ครับมาดูข้าวในจุดนี้นะครับ จะสังเกตว่าข้าวใบเหลืองครับใบแห้งใบจุดนะครับ ทั้งเชื้อราแบคทีเรียแมลงนะครับบุกในจุดนี้แบบว่า กำลังบุกหนักเลยนะครับในจุดนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะบอกสาเหตุนะครับว่ามันเกิดจากอะไรนะครับ ทำไมจุดนี้มันถึงแย่กว่าจุดอื่นนะครับทำไมมันถึงบุกในจุดนี้นะครับแมลงพวกแมลงเชื้อราอะไรพวกนี้นะครับ วันนี้ก็เป็นเช้าวันที่ 2 ตุลาคมนะครับ เวลาตอนนี้ 8:37 น.แล้วนะครับ ก็จะเข้าสู่ช่วงสายๆแล้วนะครับ บนเขาบนดอยในช่วงนี้ก็อึมครึมนะครับดู ครับ หมอกเหมยอะไรก็ปกคลุม ที่บนภูเขานู่นนะครับ ครับ รอบๆนี่ก็เต็มไปด้วยครับ เมฆครับเมฆหมอกนะครับ แล้วก็เมื่อคืนนี้ฝนตก นะครับฝนตก ก็ไม่ตกเยอะนะครับก็ตกแบบ เสียงดังเปาะแปะเปาะแปะนะครับแต่ว่ามันจะตกค่อนข้างที่ยาวนานนะครับแล้วก็ ตกเป็นช่วงๆครับตกช่วงๆก็ลากยาวมาถึงตอนเช้านี่อีกนิดหน่อยนะครับ ตกหนักเป็นบางจังหวะอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะสังเกตว่านะครับใบข้าวก็มีน้ำค้างเกาะเต็มเลยนะครับเกาะเต็มเลยนะครับเป็นน้ำค้างที่ใสมุบๆมิบๆนะครับ เป็นช่วงเวลายามเช้าที่นะครับ ที่ มองไปแล้วมันดูสะท้อนกับแสงนะมันดูใส นวลตานุบมุบมิบมิบมุบมุบมิบมิบนะยอดข้าวนะครับมีน้ำค้างน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไม่รู้ว่ากล้องจะจับได้หรือเปล่าจะเห็นหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเข้าเรื่องกันเลยนะครับมาดูข้าวในจุดเนี้ยนะครับ ข้าวในจุดเนี้ย ที่มันเป็นปัญหาเนี่ยครับผมก็เดินเดินเดินดูนะครับวนๆเวียนๆดูแล้วนะครับในทุ่งนาในแห่งเนี้ยนะครับ ที่เป็นแบบเนี้ยมันเป็นอยู่หลายจุดเหมือนกันนะครับเป็นอยู่หลายจุดเหมือนกันนะครับ ที่ข้าวมันใบมันแห้งแล้วก็ใบมันเหลืองมันแห้งตามขอบอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็เป็นจุดตรงกลางใบด้วยนะครับ มันเป็นอยู่หลายจุดนะครับ จะสังเกตว่าที่เป็นแบบนี้นะครับ มันจะเป็นในจุดที่ข้าวใบเขียว อันนี้ครับ มันจะเป็นในจุดที่ข้าวใบเขียวนะ มันก็จะ สอดคล้องกับที่ผมเคยพูดมาหลายๆคลิปแล้วนะครับว่าข้าวใบเขียวมันจะอ่อนแอนะครับ ข้าวใบเขียวมันจะไม่ต้านทานโรคนะครับอันนี้แหละที่ผมพูดหลายๆคลิปนะที่ผมพูดหลายๆคลิปที่ผม พยายามที่จะถ่ายทอดนะครับว่ามันเป็นแบบนี้นะครับข้าวใบเขียวมันไม่ทนโรคนะครับ ข้าวในนาแปลงเนี้ยมันเขียวเป็นบางจุดนะครับ แต่ข้าวบางจุดที่มันเขียวอองตองมันไม่เป็นไรนะครับมันไม่เป็นไรมันก็ยังใบเขียวอองตองอยู่อย่างนั้นแหละนะครับ แต่ในจุดนี้ข้าวมันใบเขียวเนี่ยดูกับมันเขียวแบบเขียวมุดตึ๊บเลยนะครับ เขียวมุดตึ๊บเลยนะครับ ข้าวใบเขียวอย่างเงี้ยมันเป็นข้าวที่ ใบมันอ่อนนะครับใบมันอ่อนแล้วก็มันมีความหอมแล้วก็มีความอ่อนแอนะครับถ้าเกิดว่า ฝนตก นะครับ ปล่อยๆนะครับแล้วก็มีหมอกมีเหมยด้วยอย่างเงี้ยนะครับ เป็นเวลานะครับ หลายวันอย่างเงี้ยนะครับเป็นต่อเนื่องเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยทำให้เกิด ใบข้าวมันเกิดเชื้อรานะครับเกิดเชื้อราและแบคทีเรียนะครับเพราะว่า แสงแดด มันส่องออกมาไม่เต็มที่นะส่องมาไม่เต็มที่มันคือมันจะเผาในใบเนี่ยให้มันแห้ง ไม่ได้นะครับแห้งไม่ได้คือว่ามันแดดมันน้อยอย่างเงี้ยนะครับ ใบข้าวมันก็เลยจะอุ้มน้ำเอาไว้เยอะแล้วมันก็เลย มันก็ฟักตัวอยู่นี่แหละเชื้อราแบคทีเรียมันก็ฟักตัวอยู่ในน้ำค้างนะครับมันเกาะอยู่นี่นานๆไปนานๆไปมันก็เลยกลายเป็น เชื้อราแบคทีเรียนะครับกลายเป็นโรคสนิมแดงแบบนี้นะครับเนี่ยโรคสนิมแดงใบจุดนะครับเนี่ย เชื้อราแบคทีเรียเนี่ยมัน ผมก็จะไม่แยกนะว่าอันไหนเชื้อราอันไหนแบคทีเรียนะผมไม่แยกนะครับ เพราะว่าในการพ่นปุ๋ยพ่นยาเนี่ยเราพ่นพร้อมกันอยู่แล้วนะ เราพ่นเชื้อราเราก็ต้องพ่นแบคทีเรียด้วยพ่นแบคทีเรียก็พ่นเชื้อราด้วยอันนั้นมันเป็นทางวิชาการเนาะ อย่างทางภาคปฏิบัติเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าเราพ่นยาฆ่าเนี่ยเราก็ต้องพ่นผสมกันอยู่แล้วนะครับ ทั้งแบบผงแล้วก็แบบน้ำเนี่ยนะครับ ต้องผสมกันนะครับไม่มีใครที่พ่นแต่อย่างเดียวนะครับ พ่นอย่างเดียวนั้นก็ การพ่นก็ไม่ สมบูรณ์เนาะไม่สมบูรณ์นะครับคืออาจจะ กำจัดพวกเชื้อพวกเชื้อรานี่ไม่ได้เต็มร้อยนะครับนะ ไม่เต็มร้อยนะ สังเกตว่าข้าวก็ต้นมันก็ค่อนข้างที่จะแคระแกนด้วยนะครับดูครับแคระแกนนะ คือมันเขียวแบบ เขียวแล้วก็ไม่โตนะครับมันก็จะเป็นความอ่อนแอของตรงนี้ด้วยนะของต้นข้าวด้วยนะครับมันก็เลยทำให้ เชื้อราแบคทีเรียมันบุกนะครับมันบุก แต่ข้าวก็ตั้งท้องนะครับเนี่ยตั้งท้องอยู่ นะครับแล้วก็ออกเม็ดอยู่นะครับออกเม็ดอยู่เนี่ย ข้าวมันแคระแกนอย่างนี้แหละนะครับ คือมันไม่สมบูรณ์นะรวงก็รวงสั้นอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยเมล็ดก็ออกอยู่แต่มันรวงมันจะสั้นนะครับ ในจุดนี้นะครับวิธีแก้ก็คือเราจะต้องพ่นเชื้อราฆ่าแมลงนะครับเชื้อราแบคทีเรียฆ่าแมลงนะครับรวมเลยนะครับแล้วก็ผสมกับ ไอฮอร์โมนสักนิดนึงนะครับ ฮอร์โมนนิดนึงนะครับเพื่อ เพิ่มให้กับ ต้นข้าวเรามันได้แข็งแรงขึ้นมานะครับ ในการพ่นนะครับ เราต้องพ่นในช่วงเช้าๆนะครับ ช่วงเช้าๆอย่างเงี้ยอย่างช่วงที่หมอกมันเหมยมันกำลังเกาะอย่างเงี้ยนะครับ เราต้องพ่นช่วงนี้แหละ ช่วงที่แสงแดดมันไม่ร้อนนะครับ คือการพ่นมันก็ ดูพื้นที่ด้วยนะครับ ถ้าอากาศร้อนเราก็ต้องหยุดนะครับ เพราะว่าการพ่นในอากาศร้อนอ่ะ ส่วนหนึ่งแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าใบข้าวมันร้อนอ่ะมันทำให้ใบข้าวไหม้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าใบข้าวมันมีความร้อนจากแสงอาทิตย์เนี่ย เราพ่นไปปุ๊บนะเหมือนความร้อนกระทบความเย็นนะครับ มันทำให้ข้าวเรามันจะหายได้ด้วยนะครับ แล้วก็ ปากใบพืชมันก็ไม่เปิดด้วยนะครับ ในช่วงนั้นนะครับ จะให้ดีเราก็ต้องพ่นตอนที่เช้าๆนะครับ อันนี้คือวิธีแก้นะครับ เบื้องต้นนะครับ คือนาแปลงนี้มันก็ต้องพ่นยาแล้วแหละนะครับ เพราะว่าเราปล่อยไว้มันก็จะต้องมันจะลุกลามนะครับ มันจะลุกลามนะครับ คือว่ามันจุดเล็ก ๆ อย่างเงี้ยนะครับ ก็จริง แต่ว่าอีกไม่นานมันก็จะลามไปเรื่อยๆนะครับ มันเคยมีบางแปลงนะครับ ในปีก่อนเนาะปีที่แล้วมั้ง ครับ มันลามไปเรื่อยๆลามไปเรื่อยๆนะครับ แล้ว ก็รวงข้าวที่ออกมานะมันไม่สวยนะครับ มันไม่สวยก็คือว่ามัน เมล็ดข้าวมันแห้งมันลีบไปเลยนะครับ มันคือข้าวมันไม่สมบูรณ์นั่นแหละนะครับ เพราะว่าต้นข้าวมันโดนเพลี้ยโดนอะไรโดนแมลงโดนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ทั้งเชื้อราแมลงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันบุกนะครับ ก็อย่างที่เห็นใน คลิปนี้นะครับ จะสังเกตว่าในพื้นเนี่ยนะครับ ในพื้นเนี่ยมีร่องรอยของการ หว่านปุ๋ยนะครับดู พอดีว่าคนปลูกเขาก็ คิดว่าในจุดนี้นะครับ ขาดปุ๋ยนะครับ ขาดปุ๋ยก็เลยเอาปุ๋ยสูตร15มาหว่านเพิ่มครับ คือคิดว่าข้าวมันขาดปุ๋ยนะทำให้ใบข้าวมันเหลืองมันแห้งอย่างเงี้ยนะครับ บางคนเขาก็ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรเงี้ยนะครับ อย่างชาวไร่ชาวสวนบางคนนะครับ ก็ทำไปแบบว่าความเคยชินนะครับ ความเคยชินนะ เราไม่ได้ ดูว่ามันเป็นอะไรเป็นเพลี้ยเชื้อราอะไรไม่รู้แล้วว่ามันดูว่าต้นมันแค่แกนใบเหลืองอย่างเงี้ยมันก็อาจจะขาดปุ๋ยอย่างเงี้ยนะก็เอาปุ๋ยมาหว่านอย่างเงี้ย ความจริงแล้วมันไม่ใช่นะครับ มันเป็นเชื้อรานะครับ ก็คือสูตรใครสูตรมันเนาะเราก็ ถ้าเกิดว่าใครไม่ดูไม่ศึกษานะมันก็จะทำให้ลำบากหน่อยนึงนะครับ เพราะว่ามัน การปลูกข้าวเนี่ยมันจะว่าง่ายก็ไม่ง่ายนะครับ ว่ายากก็ไม่ยากนะครับ พื้นฐานเราก็ต้องรู้นะว่าข้าวเป็นแบบนี้มันเป็นเชื้อราแมลงหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยขาดปุ๋ยหรือเปล่าอะไรหรือเปล่านะครับ นี่ก็สูตรใครสูตรมันนะครับ ก็ถ่ายทอดให้ท่านผู้ชมได้พิจารณานะครับ ว่าเป็นแบบไหนนะ แต่ข้าวเหลืองแบบนี้นะครับ ผมฟันธงได้เลยว่าเชื้อรานะครับ เชื้อราแบคทีเรียนะครับ ก็ ก็ผสมผสานกันนั่นแหละนะครับไม่ได้แยกว่าเป็นอะไรนะคือเป็นเหมือนกันทั้งคู่นั่นแหละนะครับ ก็อาจจะต้องพ่นยาสักรอบนึงนะครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปกับบรรยากาศยามเช้านะครับ บรรยากาศที่ขมุกขมัวนะครับแสงแดดก็ไม่ค่อยมีนะครับวันนี้นะ ไม่รู้ว่าช่วงสายๆนี้ฝนจะตกหรือเปล่านะครับ ความหนาวก็ไม่หนาวสักเท่าไหร่นะครับจะอบๆชื้นๆมากกว่านะครับในช่วงนี้นะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอลาไปกับบรรยากาศทุ่งนานะครับสวัสดีครับ